ย้อนฟังคำพูดพระเอกดังก่อนเปิดตัวคบจีซู BLACKPINK ทัศนคติความรักอบอุ่นมาก วงการบันเทิงเกาหลีใต้เซอร์ไพรส์ไม่น้อยกับการเปิดตัวคบกันระหว่างจีซู BLACKPINK กับพระเอกหนุ่มอันโบฮยอน โดยทางต้นสังกัดของทั้งคู่ยืนยันว่าทั้งคู่ค่อยๆรู้จักกันและมีความรู้สึกที่ดีต่อกัน และล่าสุดสื่อได้มีการเปิดเผยบทสัมภาษณ์เกี่ยวกับมุมมองความรักของอันโบฮยอนที่เคยพูดไว้เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา ซึ่งในวิดีโอเขาถูกถามเกี่ยวกับความสัมพันธ์ทางไกลระหว่างเกาหลีและต่างประเทศ อันโบฮยอนตอบว่ามันค่อนข้างคลุมเครือนิดหน่อย และหลังจากคิดอยู่ครู่หนึ่ง เขาก็พูดขึ้นมาว่าแต่ถ้ามีความรัก ผมคิดว่ามันเป็นไปได้ที่จะเอาชนะระยะทาง ดังนั้นฉันเชื่อว่าความสัมพันธ์ทางไกลระหว่างเกาหลีและต่างประเทศเป็นไปได้อย่างแน่นอน ไม่มีทางเอาชนะความรักได้หรอก และเมื่อถามถึงความสมดุลระหว่างงานและความรักเขากล่าวว่า แม้ว่าคุณจะยุ่งกับงานคุณก็ยังรักได้ แม้แต่ทหารยังหาเวลาออกเดทในช่วงพักของเขา โดยส่วนตัวแล้ว ตอนนี้ผมรักงานของผม แต่สักวันหนึ่งในขณะที่ทำงานหนัก ผมคิดว่าผมได้พบกับคนที่ยอดเยี่ยมจริงๆ ผมติดตามความสัมพันธ์แบบสบายๆ และมั่นใจโดยไม่ต้องพยายามมากเกินไป และเขาแนะนำว่าอย่าบังคับเดท อย่าเร่งรีบ แต่จงแสวงหาการพบเจอกันอย่างเป็นธรรมชาติ